สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานามีเรื่องอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นาร์ซิซิสต์ กับอาการป่วยค่ะ คือมานาเคยเห็นมานะว่า นาร์ซิซิสต์ เนี่ยในแง่ของเรื่องการป่วยเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งก็คือ นาร์ซิซิสต์ จะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงมากนะ ไม่เคยป่วยเลย อะไรก็ทำร้ายตัวเองไม่ได้นะคะ คือออกแนวแบบ มโนหลงตนอะไรอย่างเงี้ยว่าฉันนี่แบบ อะไรก็ทำร้ายฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยฉันไม่มีวันป่วยหรอก ไอ้โรคนั้นนู่นนี่ฉันไม่มีวันเป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้อาการจะฟ้องหรือว่าต่อให้ เหมือนถึงถึงสภาพที่ควรจะไปหาหมอได้แล้วอ่ะ คนอื่นอาจจะแบบพูดด้วยความเป็นห่วงว่าเออไปเช็คหน่อยไหมหรือนู่นนี่ก็โอ๊ยไม่มีอะไรหรอกฉันไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือจะออกแนวตะแบงอะนะ อันนี้คือกลุ่มแรกที่มานาเห็นนะคะ กลุ่มที่สองก็คือคนที่เป็น นาร์ซิซิสต์ ที่ ยังไงดีล่ะ ชอบเหลือเกิน เวลาที่ตัวเองป่วย หรือต่อให้ไม่ป่วยจริงอ่ะ ก็จะต้องสร้างเรื่องโกหก บอกคนอื่นว่าฉันเป็นนู่นเป็นนี่ เป็นคนที่แบบป่วยตลอด ป่วยได้ทุกเรื่องทุกโรคนะคะ ที่ ที่จะต้อง คอยพูดให้คนอื่นฟังบ่อยๆ ว่าปวดหัวปวดตัวปวดหลังปวดตับปวดไตเจ็บนู่นนี่นั่นแบบบ่นออดแอดอุบอิบอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาอยากได้รับความสนใจจากคนอื่นค่ะ คือเขาทำอย่างนี้เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นนั่นเองนะ คืออาจจะแบบ อาจจะ อ้อนคนในบ้าน อาจจะเป็นสามีภรรยา หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ที่แบบว่าเริ่มอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะถ้าป่วยจริงอันนี้เข้าใจ แต่ว่าที่พูดถึงเนี่ยคือ นาร์ซิซิสต์ แบบว่าไม่ได้ป่วยจริง แต่จะสร้างเรื่องโกหกว่าตัวเองป่วยนู่นนี่ เพื่อที่จะอ้อนนะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยพาตัวเองไปหาหมอทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นไรนะ หรือว่าต้องวิ่งลุกขึ้นหายาให้หาอะไรมาบำรุงให้ต้องจัดการนู่นนี่นั่นให้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องตระหนกตกใจหรือว่ารู้สึกเป็นห่วง คือมี มีอารมณ์ที่เป็นเชิงลบเนี่ยขึ้นมา จะ จะเครียด จะกังวล จะตกใจอะไรก็แล้วแต่ คือต้องการให้คนอื่นแสดงอาการออกมาหรือว่าลุกขึ้นทำอะไรให้ตัวเองนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่อย่างที่บอกนะ คือเขาอยากจะได้เสบียงอารมณ์อย่างนี้นะ ก็เลย ก็เลยพยายามสร้างเรื่องว่าฉันป่วยนู่นนี่นั่นเจ็บออดแอดต้องการนู่นนี่นั่นให้คนวิ่งวุ่นป่วนหรือว่าลุกขึ้นมามีอาการอะไรนะคะ ตรงเนี้ยทำให้ หลายๆคนเอือมละอานะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยจริงหรือไม่จริงใช่ไหม แล้วแล้วถ้าป่วยจริงเนี่ยอะไรจะเป็นได้ตลอดเวลาขนาดนั้นนะ ถ้าว่าป่วยได้ตลอดเวลาขนาดนั้นนี่คือไม่ควรอยู่บ้านแล้วหรือเปล่า ควรจะไปอยู่ใกล้หมออยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยมีอาการเครียดและปวดหัวปวดใจนะกับอาการป่วยที่ว่าไม่จริงของ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยแหละนะ ทีนี้อีกมุมนึงในแง่ของการป่วย ถ้าว่า นาร์ซิสซิสต์ ป่วยจริงเนี่ย ขอพักเรื่อง นาร์ซิสซิสต์ ป่วยจริงไว้ก่อน ถ้าว่าเป็นคนอื่นป่วย เออ สมมุติว่าเป็นแฟนป่วย เป็นคนในบ้านป่วย เป็นลูกตัวเองป่วย สมมุติกรณีที่ว่าพ่อแม่เป็น นาร์ซิสซิสต์ นะ คือใครก็ได้ที่เป็นคนอื่นที่มีความสัมพันธ์กับ นาร์ซิสซิสต์ เป็นคนที่ป่วยนะคะ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย หลายๆครั้งที่มานาทราบมานะ แล้วกับ กับที่เจอมาด้วยตัวเองด้วยนะ คือไม่สนไม่แคร์ ใครจะเป็นตายร้ายดียังไง ไม่สนไม่แคร์ ไอ้ไม่สนไม่แคร์ก็ว่าใจดำมากพอแล้วนะ ที่หนักกว่านั้นคือรู้สึกหงุดหงิดรำคาญด้วยเหมือนแบบรำคาญทำไมต้องขาหัก รำคาญทำไมต้องมือเจ็บ ทำไมต้องมีแผล ทำไมต้องมาเป็นภาระให้ฉัน คือ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเขามานาพูดหลายทีแล้วนะในหลายๆคลิปนะคะ ว่าเขามีแต่อยากจะได้อยากจะเอาจากคนอื่น พอถึงเวลาที่คนที่เคยให้อะไรเขาเคยทำอะไรให้เขามาเนี่ย เกิดให้ไม่ได้หรือป่วยหรือมีเรื่องอะไรสักอย่าง แทนที่จะรู้สึก รู้สึกเออแบบกลางๆก็ได้นะ ไม่ต้องเอาถึงขั้นสงสารเห็นใจหรืออะไร เอากลางๆเฉยๆแบบเข้าใจ เออคราวนี้ยูป่วยยูช่วยอะไรฉันไม่ได้ หรือว่ายูทำอะไรฉันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน เออเข้าใจ มันไม่ใช่อย่างนั้นคุณผู้ชมเขาจะแบบ อย่างที่บอกนะ จะหงุดหงิดจะรำคาญเหมือนแบบไม่พอใจแบบทำไมต้องมาป่วยด้วย ทำไมต้องมาเป็นภาระให้ฉันด้วยอะไรเงี้ย ไอ้ที่เคยให้มาก็ให้ฉันไม่ได้ ก็แย่พอแล้ว ยังมาเป็นภาระยังมาเหมือนทำอะไรไม่ได้แล้วฉันต้องมาพึ่งฉันอีก ฉันต้องมารับมาลุกขึ้นทำอะไรให้อีกเนี่ย โอ้โห นี่แบบรำคาญสุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวของ นาร์ซิสซิสต์ ใครก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนนะ ถ้าว่าเป็นตัวเองที่ป่วยเนี่ย มานาเชื่อว่าน่าจะเคยเจอมาแบบนี้นะคะ จะรู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้าใจนะ แบบว่า หรืออาจจะเจ็บใจว่าแบบเออ เราทำอะไรให้เขาทุกอย่างเลย เราดูแลเขาด้วยความรักความห่วงใยความ ความแคร์ใช่ไหม แต่พอถึงเวลาตาฉันที่เป็นคนที่ต้องการแบบนี้บ้างเนี่ย นาร์ซิสซิสต์ ไม่เคยให้อะไรเลยนะคะ แล้วแถมยังแสดงอาการหงุดหงิดชักสีหน้าไม่พอใจด่าทอมีคำพูดคำจาให้แบบเสียใจเจ็บใจอะไรอย่างนี้อีกนะ ที่เราป่วยหรือที่เราไม่สามารถ อ่า ดำรงชีวิตได้เหมือนปกติ เพราะตอนนี้เรามีปัญหากับสุขภาพเราอยู่นะคะ ทีนี้มาอันสุดท้ายแล้วกลับกันถ้าเป็น นาร์ซิสซิสต์ ป่วยซะเองล่ะ โอ้โห คุณผู้ชม ทั้งโลกค่ะ ทั้งโลกต้องหยุดหมุนนะคะ แล้วต้องหันมาปฏิบัติรับใช้ นาร์ซิสซิสต์ เพราะว่าเขาป่วย มันน่าเจ็บใจตรงนี้แหละ คือเป็นที่เราป่วยเนี่ย โอ้โห no สน no care นะคะ แต่พอเป็นเขาป่วยเนี่ย ทุกอย่างบนโลกนี้จะต้องหยุดหมุนนะคะ ทุกคนจะต้องหยุดทำทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทิ้งของที่ตัวเองทำอยู่ มาปรนนิบัติรับใช้ นาร์ซิสซิสต์ ต้อง ปรนเปรอปรนนิบัติเขาให้ดีที่สุด ดูแล take care เขาให้ดีที่สุด จะเขาจะเอาอะไรต้องจัดหามาให้หมด ต้องนวด ต้องบีบ ต้อง เอาผ้ามาโปะหัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ต้องเอาอาหารมาประเคน ต้องป้อนยา ป้อนข้าว ป้อนน้ำ คือเอาทุกอย่าง แต่พอเป็นตาคนอื่นป่วย ไม่มีเลยนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเคยเจอแบบนี้มาอยากจะมาแชร์กับมานาด้วยก็ยินดีรับฟังนะคะ ช่วยทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ให้มานาอ่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ